วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของครอบครัว เราควรเรียนรู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับครอบครัวดังนี้ โครงสร้างของครอบครัว แต่ละครอบครัวมีความแตกต่างกันไป บางครอบครัวเป็นครอบครัวขนาดเล็ก มีพ่อ แม่ และลูก บางครอบครัวเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มีพ่อ แม่ ลูก และญาติผู้ใหญ่ เช่น ปู่ย่า ตายาย ลุงป้า น้าอา อาศัยอยู่ด้วยกัน ตัวอย่างครอบครัว จ้อยเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ สมาชิกในครอบครัวของจ้อยจึงมี พ่อ แม่ และจ้อย ครอบครัวของจ้อยจัดเป็นครอบครัวขนาดเล็ก เพราะมีสมาชิกน้อย ดังตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างครอบครัว ก้อยมีน้องชายหนึ่งคน ในครอบครัวของก้อยมีตาและยายอาศัยอยู่ด้วย สมาชิกในครอบครัวของก้อยมีทั้งหมดหกคน ได้แก่ พ่อ แม่ ตายาย น้องชาย และก้อย ครอบครัวของก้อยจัดเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะมีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกันหลายคนค่ะ สมาชิกที่อาศัยอยู่ในครอบครัวต่างๆ อาจเหมือนกัน หรือแตกต่างกัน และจำนวนสมาชิกอาจเท่ากันหรือไม่เท่ากัน แตกต่างกันออกไป แต่โดยทั่วไปโครงสร้างของครอบครัวต่างๆ มักจะมีสองลักษณะดังนี้ค่ะ ลักษณะที่หนึ่ง ครอบครัวขนาดเล็ก ดังตัวอย่างเลยค่ะ มีพ่อแม่และลูกค่ะ ตัวอย่างที่สอง ครอบครัวขนาดใหญ่ จะมีสมาชิกหลายคนค่ะ ประกอบด้วย คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ และลูกๆหลายคนค่ะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว คนในครอบครัวต่างมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นญาติพี่น้องกัน ดังนี้ พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดลูก เป็นผู้มีบุญคุณอย่างยิ่งต่อลูก พี่น้องเป็นลูกของพ่อแม่เหมือนเรา ญาติผู้ใหญ่ของเราได้แก่ คุณปู่เป็นพ่อของพ่อ คุณย่าเป็นแม่ของพ่อ คุณตาเป็นพ่อของแม่ คุณยายเป็นแม่ของแม่ คุณลุงเป็นพี่ชายของพ่อหรือแม่ คุณป้าเป็นพี่สาวของพ่อหรือแม่ คุณน้าเป็นน้องของแม่ คุณอาเป็นน้องของพ่อ โครงสร้างความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ประกอบไปด้วย คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า คุณลุงคุณป้า คุณพ่อ และคุณอา ฝั่งคุณตาคุณยายประกอบไปด้วยคุณลุงคุณป้า คุณแม่ คุณน้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ประกอบไปด้วยตัวเรา หรือจะมีพี่มีน้อง ดังโครงสร้างตามตัวอย่างเลยค่ะ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกทุกคนในครอบครัวจะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป เช่น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มีบทบาทหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนและให้คำแนะนำแก่ลูกหลานค่ะ คุณพ่อคุณแม่มีบทบาทหน้าที่เลี้ยงลูกคอยสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี และดูแลปู่ย่าตายายค่ะ ลูกต้องเชื่อฟังพ่อแม่และตั้งใจเรียนหนังสือ หลานให้ความเคารพรักต่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาค่ะ ทุกคนในครอบครัวต่างมีหน้าที่และความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เราจึงควรปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องสมบูรณ์ เพื่อให้ครอบครัวของเรามีความสุขค่ะ สิทธิของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างมีสิทธิในเรื่องต่างๆ เช่น มีสิทธิในทรัพย์สินของตนเอง มีสิทธิในชีวิตและร่างกายของตนเอง มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น มีสิทธิในการกระทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ขัดต่อข้อตกลงในครอบครัว หรือกฎระเบียบในสังคม เรามีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งต่างๆได้ แต่ต้องไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ เมื่ออยู่ในครอบครัว เราควรเคารพสิทธิของสมาชิกในครอบครัว เช่น ไม่รื้อค้นสิ่งของของผู้อื่น ไม่นำสิ่งของของผู้อื่นมาใช้ ถ้าต้องการใช้สิ่งของของผู้อื่น ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อน การเคารพสิทธิของผู้อื่น จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่เกิดการทะเลาะวิวาทหรือขัดแย้งกันค่ะ การใช้อำนาจในครอบครัวตามบทบาท หน้าที่และสิทธิ พ่อแม่มีอำนาจหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม และมีสิทธิที่จะมอบหมายงานให้ลูกช่วยทำ เช่น ให้ล้างจาน ถูบ้าน มีสิทธิที่จะตั้งกฎกติกาให้ลูกๆปฏิบัติตาม เช่น ห้ามเล่นเกมเป็นเวลานานๆ ห้ามลูกดูโทรทัศน์จนดึก ห้ามเที่ยวเล่นนอกบ้านในเวลากลางคืนเป็นต้น ถ้าลูกๆไม่ปฏิบัติตามกฎ พ่อแม่มีสิทธิที่จะลงโทษลูกได้ตามความเหมาะสม เช่น ไม่ให้ดูโทรทัศน์ ลดเงินค่าขนมไม่ให้เล่นเกม ว่ากล่าวตักเตือนลูก พร้อมกับบอกผลเสียที่อาจเกิดขึ้นเพื่อให้ลูกเข้าใจค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ